สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามา ตลาดนัดราชบุรีนะครับ ผมก็มาเจอ เพื่อนคนหนึ่งที่มีประสบการณ์ด้าน พุทธคุณจากอาจารย์หนุ่มนะครับผมก็เลยอยากแนะนำให้รู้จักสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
ครับผมชื่อวนะชื่อดีครับ
พี่ครับพี่มี พระอะไรดีครับมาเล่าให้กันฟัง
อ๋อตอนนี้ผมที่ใช้อยู่ก็หลวงพ่อสุดวัดกอหลงครับ
ปีอะไรครับพี่
ปี 17ครับ
อ๋อหลวงป่าหลงครับปี 17 ประสบการณ์เป็นไงพี่ประสบการณ์
ประสบการณ์ด้วยตัวเองครับ มีอยู่ก็หลายปีมาแล้วประมาณปี42นะครับผมได้ขับรถ ไปที่สวนผึ้ง ประมาณ5 ทุ่ม ครับรถผมเกิดอุบัติเหตุแหกโค้งชนต้นไม้ หายซาก คือรถขาดครึ่งนะครับคือ
แล้วพี่เป็นไงบ้างพี่แขนขาหักไหมพี่
ตัวผมไม่เป็นอะไรเลยตัวผมนี่คือแค่เลือดน้ำดาวไหลออกจากจมูกอย่างเดียวนอกไม่มีบาดแผลอะไรเลย
ครับผม แล้วห้อยหลวงพ่อสุของค์เดียว
ครับหลวงพ่อสุดองค์เดียว
โอ้ครับผมโอ้โชคดีมากนะพี่
ครับ
ครับแล้วหลวงพ่อสุขเนี่ยท่านแคล้วคลาดเรื่องอุบัติเหตุแล้วเนี่ย พี่ทราบได้ไงว่าหลวงพ่อสุของค์นี้มีพุทธคุณ
ครับก็คือ ไปเจอไปพบกับอาจารย์หนุ่มนะครับอาจารย์หนุ่มมาสัมผัสคือเขาจับ
อ้าวดีนะครับอาจารย์หนุ่มมาพอดีเลยอาจารย์ครับเชิญหน่อยเชิญหน่อยวันนี้ผมมาราชบุรีพอดีพี่เขาบอกว่าอาจารย์เคยถ่ายพุทธคุณ
อ๋อใช่ใช่เจอกันที่ศูนย์เลือกตั้งใช่ไหมวันนั้นผมไปเลือกตั้งใช่วันนั้นแกใส่หลวงพ่อสุดปี 21รู้สึกจะวันนั้นที่ลงนะลงใน
ครับใช่ครับ 21ครับ
Facebook หลายคนเห็นเหรียญนั้นแล้วรู้สึกจะเป็นสีเขียว
ครับ
เหรียญลงยาสีเหลืองครับ
ลงยา
อ๋อ
ลงยาทองสีเขียวพื้นเขียวไง
แล้วอาจารย์ถ่ายพุทธคุณให้เขาแล้วเหรอครับ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
รู้สึกไงบ้างครับตอนถ่ายพุทธคุณ
อ๋อตอนที่เขา
ก็ต้องถามพี่
ถ่ายมาคืออาจารย์หนุ่มจับเลยนะผมมีความรู้สึกว่า ในตัวผมคือขนลุก
ครับ
สัมผัสได้เลยแล้วมันเหมือนกับว่ามีอะไรบางสิ่งบางอย่างเข้าไปในตัวผม
มีพลังงานวิ่งในตัว วิ่งไปเข้าไปในตัว
ครับใช่ครับ
เนี่ยแหละครับ
ผมเลยมั่นใจว่า
อาการอย่างเงี้ยครับ
หลวงพ่อสุดที่ผมใช้นี่คือ ผมนี่ผมมั่นใจว่าแท้ครับ
แล้วพี่มีประสบการณ์อื่นอีกไหมครับนอกจากทางอุบัติเหตุแล้วหลวงพ่อสุขท่านดังเรื่องนี้นะครับแคล้วคลาดเนี่ย
แล้วก็มีก็เกี่ยวกับลูกน้องครับก็แฟนปี21เหมือนกันคือตอนนั้นที่ มีเรื่องก็คือขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างแล้วก็มาโดนคนร้ายจ่อยิง ครับ จ่อยิงแล้วก็สับ ใช้ปืน ไม่ทราบขนาดครับสับไปประมาณ3 เม็ดแต่ว่าไม่ออก
โอ้ย
สับเชะเชะเชะไม่ออกก็คือ แล้วน้องชายโดดช่วยแล้วก็ไอ้คนร้ายหันปืนไปทางน้องชายเดียวนัดเดียว น้องชายเสียชีวิตทันที
โอ้น้องชายรับกรรมน้องชายไม่มี
น้องชายแท้ๆเลยฮะ
น้องชายคนที่โดนยิงครับไม่มี
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมครับ ไม่มีโอ้เนี่ยเห็นไหม
คือคนนั้นก็แฟนหลวงพ่อสุด
เสียดายนะครับ
ปี21อยู่เหรียญหนึ่งที่คอเหมือนกัน ปี21ครับ
อาจารย์ครับอย่างนี้หมายความว่าพุทธคุณที่เรามีเนี่ยอาจารย์มันหมายถึงว่าพุทธคุณด้านแคล้วคลาดต้องระดับไหนอาจารย์ถึงสามารถคุมทั้งอุบัติเหตุได้
อ๋อพวกคงกระพันเนี่ยคงกระพันแคล้วคลาดอะไรพวกนี้อันตรายพวกนี้ต้องระดับ A
อ๋อระดับเอที่อาจารย์บอกประจำนะฮะ
A ลบขึ้นไปคือ A ละ
ครับครับ
จะไม่มีเป็น B นี่ก็
ครับผมโอเคครับ
ครับ
วันนี้เรามาราชบุรีนะครับมาตลาดนัดเราก็ได้โชคดีนะครับมาเจอเพื่อนๆนะฮะแล้วได้แบ่งปันประสบการณ์ขอบคุณมากนะครับพี่ครับมีชีวิตปลอดภัยนะครับมีสติครับสวัสดีครับ
ครับครับ สวัสดีครับ